สวัสดีครับผมหนุ่มใต้เกษตรมือใหม่ครับ วันนี้นะครับ จะบอกเทคนิคนะครับบอกเทคนิค อ่า ต้นม่วงของเรานะครับต้นม่วงของเราเนี่ย ให้มันแตกยอดนะครับให้มันแตกเป็นปุ่มช่วยนะครับ อ่าต้นม่วงของเราเนี่ยครับมันสูงโลปะเนี่ยนะครับไอ้นี่เตรียมเอวหนุ่มใต้แล้วแหละนะครับหนุ่มใต้เลยอยากให้มันแตกยอดนะครับแตกยอดออกไป นะครับแตกยอดออกไปเรื่อยให้มันเป็นปุ่มนะครับแม่มันทุ่งโลขึ้นบนนะครับ อ่าจ่ายเทคนิคอะไรนะครับจ่ายเทคนิคอะไรอ่านี่นุ่มไตนะครับนี่คือนี่คือตอนมันอ่าหมวงมันซาลายานะครับหมวงมันซาลายา นะครับ อ่าเล่นะครับ อ่าเนี่ยครับ นุ่มไตเนี่ยวันก่อนเนี่ยมันหยอดอยู่แบบเนี้ยนะครับ หยอดอยู่แบบเนี้ยนะครับนุ่มไตฮักหยอด ครับเผื่อให้มันแตกนะครับเผื่อให้มันแตกหยอดข้างๆเนี่ยนะครับไอ้นี่ฮักได้สามวันแล้วแหละนะครับ ถ้านะครับตามันชุ่งขึ้นนะครับมันไม่แตกหยอดปฏิที่นะครับตอนเป็นเหมือนกับกลีบบัวนะครับเป็นกลีบบัวเป็นหัวเล็บๆมัน นะครับใจมีดปาดนะครับหรือว่าใจเล็บกิดเอาก็ได้นะครับไม่มีมีดใจเล็บกิดเอาก็ได้นะครับเมื่อนะครับมันไม่ มันไปเลี้ยงหยอดมันไม่ได้นะครับมันต้องหาเลี้ยงหยอดไม่ได้นะครับมันจะแตกหยอดได้ไหมนะครับมันจะแตกหยอดได้ไหม ร่องหยอดจ้ามหยอด หรือว่าเจ้หยอดนะครับมากที่สุดน่าประมาณนั้นแหละ นะครับของหนุ่มไตก็ไม่เคยแตกตั้งแต่หยอดนะครับร่องหยอดมั่งด้ามหยอดมั่งนะครับที่หนุ่มไตได้ตกลงทำมาแล้วนะครับ มันได้ผลจริงๆนะครับ นะครับหนุ่มไตอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเล่นะครับที่ หนุ่มไตทำไว้แล้วนะครับ เดินนิดเดินนิดเดิน ออกกำลังไปกันครับเพิ่งออกเว้นมานะครับแดดลมลมตก อ่าพอดีนะครับมันไม่ร้อน นะครับทำสวนนี้เราอย่าไปทำตอนร้อนนะครับเป็นลม อ่า ช่วงนี้เขาก็ยีตะโตกันไล่คนแล้วนะ นะครับ ทำสวนเราทำเราทำให้บายนะ นะครับ อย่าอย่าไปยักโง้มกับมันนะครับ ผมหลดน้ำถูกเจ้าแล้วแต่ว่าหัวเจ้านะครับหลดน้ำหัวเจ้า นะครับเพื่อ อ่า เป็นการนะครับไม่ไม่ไม่ต้องในนั้นนักเลงนะครับไม่ต้องลดหมากเลงช่วงนี้นะครับ เหมือนกับว่าเนี่ย อ่าว่างนี้นะครับขึ้นเดือนนกแล้วนะครับ วนนี่ตก นะครับฝนก็ไม่ใหญ่ตกนะครับหนุ่มใต้เลย จ่ายนะครับจ่ายโบ้กว้าง หรือว่า หญ้านะครับหญ้าคลุมไว้นะครับช่องดำวันหลดที่นะครับสำหรับอ่า อ่าเปิดที่ปลูกไว้ไหมนะครับต้นไม้ที่ปลูกไว้ไหมนะครับ มันเพลงนัวเด็กจะไม่ก่อนนะครับเด็กจะไม่ก่อนเนี่ยฝนตกตาม ฤดูกาล ว่างนี้ ไม่ค่อยตกได้แล้วไม่รู้บันปรืออีตกก็ตกอีไม่ตกก็ไม่ตกนะครับพอตกมาแล้วก็ ตกจริงๆตกไม่หยุด นะครับ เหมือนกับเพลงนั้นนะพออย่างเก้าเดือนหกฝนก็ตกปรำปรำอ่าหนุ่มใต้ลองเพลงให้ฟังนะนะครับ นี่วันก่อนนะครับนี่คือ นี่คือลูกม่วงอ่า อ่า น้ำดอกไม้ที่ต้องนะครับโอ้ไล่ใต้ต้นเหล็กจำไม่ค่อยได้นะครับน้ำดอกไม้ที่ต้องนะครับ หนุ่มใต้กิดหยอดมันนะครับกิดหยอดมัน กิดหยอดมันใจใจเล็บยิดมันก่อนใจเล็บยิดไม่ได้ผ้ามีดมาใจเล็บกิดหยอดมันนะครับแต่ออกมาราบหยอด อ่าเนี่ยแตกออกมาราบหยอดนะครับเดี๋ยวมันก็ไปเป็นปุ่มเนี้ยแหละ เนี่ยนะครับดอกบัวดอกบัวนะครับ ไอเนี้ยดอกบัวนี่เขาเรียกว่าดอกบัว แต่เดี๋ยวพอมันเก่งๆเดี๋ยวผมก็กิดเหลาผมก็กิดเหลาแม่มันแม่มันแตกกันนู้นผมกิดเหลาให้มันแตกให้มันแตกเป็นปุ่มไม่ช่วยๆนะกิดนะใจเล็บกิดแล้วนี่ อ่าไม่ผ่ามีด อ่าโน้ม อ่านี่เพิ่งกิดมานะครับ ประมาณสองอาทิตย์ว่าจะสามอาทิตย์นะครับเนี่ยเนี่ยแตกแล้ว นะครับแตกแล้วนี่คือม่วงไซซี่นะครับอ่าตอน อ่าปอไอ้ม่วง น้ำดอกไม้ที่ทองนะครับพอเมล็ดนะนะครับอ่าหนุ่มใต้เอามาเสียบ นะครับเอามาเสียบหยอดก้องใส่ซี่ไหม นะครับเอามาเสียบหยอดนะครับนี่เราเสียบหยอด เนี่ยมันมันขึ้นหนึ่งจัดสองจัดแล้วนะครับหนุ่มใต้เลย นะครับกิดกิดหยอดมันกิดหยอดดอกบัวมัน นะครับเนี่ยเลยแตกออกมา แต่ร่องหยอดนะครับแตกแตกออกมาร่องหยอด ครับมันแตกแตกไว้ นี่อ่าหนุ่มใต้ก็กิดกันแหละเนี่ย นี่แตกกี่หยอดรามอ่านี่รามหยอดแตกออกมารามหยอดนะครับ เดี๋ยวมันก็เป็นปุ่มนะครับเป็นปุ่มหนุ่มใต้กิดเลยเดี๋ยว อ่าหนุ่มใต้อยากให้มันปุ่มด้วยด้วยนะครับไม่อยากให้ขึ้นชุ่งแรงนะครับการดูแลก็มันดูแลยากนะครับ การอ่า อะไรการเก็บก็ยากนะ นะครับ เนี่ยว่าคือให้มันอยู่ในระยะสักสองเมตรครึ่งสามเมตรก็พอนะครับการดูแลมันก็ง่ายการเก็บมันก็ง่ายนะครับแล้วใต้ลูกลูกมันยอยยอยยอยมันจะช่วยนะครับหนุ่มใต้เน้นใต้ลูกอย่างเดียวนี่ไม่ใช่เน้นกิน นะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวหนุ่มใต้นะครับจะบอกอ่า มีเทคนิคอะไรไหมๆนะครับหนุ่มใต้จะมาบอกนะครับ บางทีบางคนก็รู้แล้วแหละแต่ว่าคือ อ่าหนุ่มใต้ทำสำเร็จก็เขามาบอกเพื่อนๆมาแชร์บอกเพื่อนๆนี่แหละบางคนก็ไม่รู้นะครับบางคนก็ไม่รู้นะครับวันนี้นะครับ หนุ่มใต้นะครับก็ อ่า หนุ่มใต้ก็ วางกลองอ่าวางกลองวางกลองกลองอ่าอ่ะมันนี่เป็นระยิดต้องเห็นนะครับปืนดินมันไม่นั้น <laughs> อ่าหนุ่มใต้ก็ลาเพื่อนๆก่อนลองกับบรรยากาศในสวนนะครับบรรยากาศ นะครับบรรยากาศดีมากนะครับหญิงตาตอนใหม่หญิงโตเนี่ยนะครับบรรยากาศยิ่งดีไปเลยนะครับเปล่าเป็นสวนนะเดี๋ยวหนุ่มใต้จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับแล้วมามีเทคนิคอะไรกันหนุ่มใต้จะมาบอกนะครับคว้าจองหนุ่มใต้กันนะครับเพื่อนๆนะครับ คว้ากดไลค์กดแชร์นะครับติดตามหนุ่มใต้ด้วยนะครับ หลักหนุ่มใต้หน่อยๆก็ก็ให้หลักนานๆนะครับ ครับสวัสดีครับ